สวัสดีค่ะ กลับมาเจอกันอีกแล้วทำเองกินเองกับแม่มิ้วเหมือนเดิมนะคะ วันนี้จะชวนมาทำบัวลอยใบเตยหนึบหน้ากะทิสดนะคะ อีกหนึ่งเมนูขนมหวานที่ทำง่ายแล้วก็อร่อยนะ เนื้อนุ่มนะคะ ตัวน้ำหนึบเข้มข้นแล้วก็หอมมันกะทิ ใครชอบเดี๋ยวเรานะคะ มาทำกินในครอบครัวง่ายๆด้วยกันเลยค่ะ เริ่มแรกเลยให้จัดเตรียมใบเตยประมาณ เจ็ดถึงแปด ใบนะคะ ล้างน้ำให้สะอาด หั่นเป็นท่อนๆแบบนี้ นำไปปั่นในเครื่องปั่นกับน้ำเปล่าประมาณที่ สองร้อยห้าสิบ มิลลิลิตร นะคะ เพื่อที่จะคั้นเอาเฉพาะน้ำใบเตยมาทำเป็นสีขนมนั่นเองค่ะ เสร็จเรียบร้อยก็นำมาเทใส่ผ้าขาวบางแบบนี้ เพื่อที่จะกรองเอาเฉพาะน้ำใบเตยมาใช้ในส่วนของกากก็ทิ้งได้เลยนะคะ เสร็จแล้วเดี๋ยวเราจะพักตัวน้ำใบเตยไว้ก่อน แล้วก็ไปทำขั้นตอนต่อไปเลยค่ะ ต่อมาเราก็มาเริ่มทำกันเลยค่ะ ใส่แป้งข้าวเหนียวลงไปตามด้วยแป้งมันนะคะ ใช้แป้งสองตัวนะวันนี้ จากนั้นก็ใส่น้ำกะทิลงไปค่ะ แม่มิ้วใช้เป็นกะทิกล่องของตราอร่อยดีนะคะ แล้วก็ตามด้วยน้ำใบเตย ในส่วนของน้ำใบเตยแม่มิ้วจะทยอยใส่นะคะ ประมาณสัก สามถึงสี่ ช้อนโต๊ะนะคะ อย่าใส่น้ำใบเตยเยอะเกินไปนะคะ เพราะว่าจะทำให้ตัว เนื้อแป้งของเราขมเฝื่อนหรือว่าเหม็นเขียวได้นะ ถ้าใครอยากได้สีสวยๆก็ใส่สีผสมอาหารเพิ่มเข้าไปได้นะคะ อันนี้แม่มิวก็ใส่น้ำเปล่าลงไปนะ ทยอยใส่นะคะ รวมกับน้ำใบเตยนะคะ ให้สามารถที่จะนวดก้อนแป้งได้แล้วก็ปั้นเป็นก้อนได้นะคะ ไม่แข็งเกินไปไม่อ่อนเกินไปค่ะ ประมาณแบบนี้นะคะ ก็ปั้นเป็นทรงกลมๆขนาดได้ตามชอบเลยค่ะ เสร็จเรียบร้อยก็มาเตรียมน้ำที่จะใช้ต้มตัวเนื้อขนมได้เลยค่ะ ใส่น้ำเปล่าลงไปในหม้อ ห้าร้อย มิลลิลิตร ในส่วนนี้ใครมีน้ำมะพร้าวน้ำหอมก็ใช้น้ำมะพร้าวน้ำหอมได้เลยนะคะ ตามด้วยน้ำใบเตยที่เหลือนะ ประมาณ สี่ถึงห้า ช้อนโต๊ะนะคะ แล้วก็น้ำตาลทราย สูตรนี้จะหวานพอดีนะ ใครชอบหวานน้อยก็ลดน้ำตาลทรายเลยนะคะ แล้วก็เกลือป่นค่ะ เราจะใช้ไฟกลางต้มตัวเนื้อขนมค่ะ ให้คนตลอดแบบนี้จนตัวน้ำเดือดก่อน แล้วก็ค่อยใส่เนื้อขนมลงไปนะคะ พอเราต้มไปสักครู่ตัวเนื้อขนมจะลอยตัวขึ้นมาแบบนี้นะคะ เราก็มาเตรียมตัวน้ำแป้งมันได้เลยค่ะ ประมาณที่สองช้อนโต๊ะนะ ในคลิปนี้แม่มิ้วใส่น้อยไปแม่มิ้วมีการมาเพิ่มทีหลังนะคะ คนให้ตัวแป้งละลาย จากนั้นก็นำมาเทใส่หม้อขนมของเราได้เลยค่ะ พอใส่ลงไปให้รีบคนเลยค่ะ เราจะคนตลอดแบบนี้จนตัวน้ำข้นเลยนะ ใครชอบข้นมากกว่านี้ก็เพิ่มตัวน้ำแป้งมันได้เลยนะคะ อันนี้ก็เสร็จเรียบร้อยพักเอาไว้มาเตรียมขั้นตอนต่อไปเลยก็คือทำหน้ากะทินั่นเองนะคะ ใช้แป้งข้าวเจ้าสองช้อนโต๊ะนะคะ ตามด้วยเกลือป่น น้ำตาลทราย แล้วก็กะทินะคะ กะทิจะใช้แบบธรรมดาหรือว่าอบควันเทียนแบบแม่มิ้วก็ได้นะคะ แม่มิ้วจะใส่กะทินิดหน่อยก่อนนะ แล้วก็คนให้ตัวน้ำแป้ง ตัวแป้งนะคะละลาย แล้วก็ค่อยใส่กะทิลงไปทั้งหมดแบบนี้ค่ะ แล้วก็คนให้เข้ากันแป้งละลายดี จากนั้นค่อยเปิดไฟนะคะ ให้ชิมรสชาตินะ ถ้าใครชอบหวานก็สามารถที่จะปรับเพิ่มหรือว่าลดลงได้ตามชอบเลยนะคะ เราจะคนตลอดเลยนะคะ จนข้นในแบบที่เราชอบได้เลยค่ะ เสร็จเรียบร้อยก็พร้อมทานได้แล้วค่ะ เดี๋ยวเราจะตักตัวเนื้อบัวลอยหนึบลงมาก่อนนะคะ แล้วก็ค่อยตามด้วยหน้ากะทิไว้บนสุดเลยนะคะ วันนี้แม่มิ้วจะทำตัวเนื้อบัวลอยมีความนุ่ม แล้วก็น้ำของบัวลอยจะมีความหนึบหนึบนะคะ ตามด้วยหน้ากะทิที่มีความเข้มข้นแล้วก็หอมมันค่ะ ตัวน้ำของบัวลอยก็จะหอมกลิ่นใบเตยนะคะ นี่เลยนะ พร้อมทานแล้ว นี่เลยนะคะ น่าทานสุดๆเลย แป้งนุ่มนะคะ ตัวน้ำมีความหนึบหอมมันกะทินะ ส่วนตัวแม่มิ้วชอบแล้วก็อร่อยนะ ยังไงก็ลองไปทำกินกันดูเผื่อชอบนะคะ ใครทำได้แบบไหนก็มาเม้นบอกกัน แม่มิ้วฝากกดไลค์กดแชร์คลิปนี้ เดี๋ยวเรามาเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ